ถ้าทำความสะอาดอื่นจากอวัยวะเพศหรืออื่นจากทวารหนักเขาไม่เรียกว่าอิสตินญะ อิสตินญะเขาทรงประการนี้ดอกเพื่อทำความสะอาด นะ อวัยวะเพศ ทำความสะอาด นะอินนาจีหรือว่ารอยของนาจี จากอวัยวะเพศหรือว่าทวารหนัก นั่นแหละตัวเรียกอิสตินญะ ที่นั่นอิสตินญะเรื่องนี้ทำความสะอาดนะ dengan air ด้วยน้ำทำความสะอาดด้วยน้ำคนอิสตินญะเลยเหมือนกันatau batu หรือความทำความสะอาดด้วยก้อนหินนั่นก็เขาเรียกว่า อิสตินญะด้วยเหมือนกันแต่ขอว่าให้ทำความสะอาด อวัยวะเพศหรือว่า นะทวารหนัก ถ้าหากว่าทำความสะอาดอื่นจากนั่นเขาไม่เรียกว่าอิสตินญะหรอก นะก็เรียกเขาไม่อิสตินญะ Dan wajib istinja tiada dengan bersegera มันว่า ในวาญิบต้องทำความสะอาดนั้น ไม่ใช่ด้วยรีบด่วนไม่ใช่ ไม่ทำความสะอาดง่ายๆ ได้ นะก็พอได้มินเนี่ยนะไม่ว่าเลย นะแต่ว่าไม่บาปก่อน ไม่ใช่ว่าพ่อว่าที่เหล็กก็ต้องล้างก่อนถ้าไม่นั่นนะ บาปไม่แล่เรื่องมัน Bahkan harus ditakhirkan bahkan มันว่าใช่ harus ditakhirkan คือ อนุญาตให้ล่าช้า นะ เมื่อกี้แก่ป้าแก่มุ่งก็ อาไม
Dah lah boleh.
อาไมไข่ก็ ตอกเบ็ดก่อนตอกเบ็ดปลา ก่อยหลังก็กิน นะ Melainkan apabila sempit waktu ยกเว้นเมื่อนึงเมื่อใดมาขัดแคบเวลา เมื่อนึงเมื่อใด นะ ถึงเวลามายังเลยวันนั้นเลยฮะ หรือว่าจิมดวักตูเลยวักตูมายังนั่น ลูกกี้ไม่หลังที่โอ้ไม่ได้เลย เนาะ อยู่ไม่อิสติญะอยู่ไม่ได้เพราะจิมายังนู่ ขัดกับเวลาถ้าหากว่าไม่ล้างที่นะแสดงว่าไม่ทันมายังแล้วนั่นวาญิบเลยต้องทำด่วนๆเลย ต้องล้างด่วนๆเลย Atau hendak mendirikan sembahyang ขัดแคบwaktu หรือว่าต้องการที่จะทำมายัง นะ Atau takut bertaburan najasahnya นะหรือว่ากลัวว่าจะเปลี่ยนผ่านnajis ไอ้นั่นก็ต้องทำด่วนๆเหมือนกัน พอขี้เสร็จต้องล้างเยี่ยวเสร็จต้องล้างกลัวว่าที่ ผ่านนะ นะ เป็นเฉพาะอย่างยิ่งขี้ปรูด ขี้ปรูดนั้นถ้าหากว่าไม่ทำความสะอาดฟังก่อนมันผ่านแน่ นะรู้ละให้แน่เลย ไอ้นั่นต้องทำความสะอาดด่วนๆนะกี่แห้งเพื่อกี่แปะ ไอ้นั้นไม่ต้องทำด่วน
เจ๊เลย
ๆ นะถ้าแห้งจริงๆแห้งไม่ติดเลยไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้
โอ้ยติดหรือวะ
มาถ้าเบื่อขี้แผลออกกลุ่มเบื่อขี้แผลไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ ตอนนี้มันติดเลยสักที เพราะว่าขี้เราถึงแห้งๆก็ไม่ได้เบื่อขี้แผล ของขี้แผลของแห้งแห้งจริงอ่ะ น้ำแห้งจริงแห้งไม่ติดว่านั่นแหละไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ นะ ยกเว้นนี่ต้องทำความสะอาดด่วนๆเหมือนกัน กลัวจะเพ่นผ่านนาจาซะกลัวนาจิ สิ่งสกปรกจะเพ่นผ่าน daripada tempatnya จากสถานที่ของมัน เพ่นผ่านออกมา นอกสถานที่ นะฮะกลัวพนันก็ต้องทำความสะอาดด่วนๆที่นั่นในเมื่อว่า เวลาขัดแคบ หรือว่าต้องการมายัง หรือว่ากลัวว่านาจิสเป็นผ่าน Maka wajib bersegera pada ketika itu. ดังนั้นวาญิบต้องรีบด่วนในลักษณะนั้น ลักษณะที่ว่าขัดแคบเวลา ลักษณะที่ว่าต้องการทำมายัง หรือว่าลักษณะที่กลัวว่าจะผ่าน
Ya,
Daripada tiap-tiap najis
ไม่
yang basah.
อืม
Istinja dia ni daripada tiap-tiap najis จากทุกๆnajis ทำความสะอาดที่ออกnajisนั้นทำความสะอาดจากทุกๆnajis yang basah ที่เปียก yang keluar daripada kubul ซึ่งออกมาจากอวัยวะเพศ Seperti kencing เช่นเยี่ยว ต้องทำความสะอาดนะ เยี่ยว Dan daripada tiap-tiap najis นะคือทำความสะอาดจากทุกๆnajis lagi basah อีกแล้วเปียกมากัน yang keluar daripada dubur ที่ออกมาจากทวารหนัก นะ คือทำความสะอาดที่ออกnajisนั้น ทำความสะอาดจากทุกๆnajisที่เปียกที่ออกมาจาก อวัยวะเพศ และ ทำความสะอาด จากnajisทุกๆnajisที่เปียกที่ออกมาจากทวารหนัก ในยกตัวอย่าง seperti ghaid อะไรมัน ghaid iaitu tahi เช่นขี้ เราทำความสะอาดด้วยเราล้างอย่างเดียว เราล้างอะไร ที่เราว่าล้างขี้ล้างขี้4 วันเราล้างอะไร อย่าให้สะอาดเราล้างอะไร ถ้าล้างขี้ล้างไปแล้วบางไหนบางไหนก็ไม่สะอาดล้างขี้
หลังบ้านเลย
ล้างว่านให้ว่านแต่สะอาด ไม่ใช่ล้างให้ขี้สะอาดไม่ ขี้ล้างแต่ใดก็ไม่สะอาด ล้างให้สะอาดที่ว่านี่คือล้างว่านให้สะอาดจากขี้ ให้เข้าใจว่าล้างขี้ล้างขี้ไม่ต้องเอาน้ำรดบนขี้ได้หรือกูล้างขี้แล้ว
เราไปเฉย
เอาว่านติดขี้ไม่เอาปะนั้น เนาะ นะ คือมันว่า นะ ทำความสะอาดจากเหี่ยวหรือว่า จากขี้ นะ Adapun jika keluar daripada kubul atau dubur มันว่าสำหรับถ้าหากว่ามันออกมาจาก อวัยวะเพศหรือว่าออกมาจากทวารหนัก yang tiada najis นะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นnajis แล้วมาออกทั้ง ทวารหนักทวารเบามากันเนาะมาออกมากันสิ่งที่ไม่ใช่najis ไม่ใช่สิ่งที่ว่าเพราะว่าถูกเราแล้ววาญิบต้องล้าง ในยกตัวอย่าง seperti ulat cacing เช่นว่าโนนหรือว่า cacing ไส้เดือน ไส้เดือนไม่ใช่najis กินได้เลยกันไม่ใช่ว่าnajis แต่กินได้เป็นไม่ใช่ไม่najis แต่กินได้เป็นไม่ใช่ เรื่องกินเรื่องอื่น ลูกหินnajis ไหมหรือไม่najis กินได้เนาะ เสาเรือนnajis ไหมหรือไม่najis กินได้เนาะ นะหมวกกางเกงในnajis ไหมไม่ใช่najis กินได้เนาะ อ๋อนะคนละเรื่องเรื่องสิ่งสกปรกกับเรื่องสิ่งกินได้ สิ่งกินได้ต้องสะอาด นะ แต่บางสิ่งที่สะอาดไม่ใช่ว่ากินได้ทั้งเพ ทรายก็ไม่ใช่najis หินก็ไม่ใช่najis โถโบก็ไม่ใช่najis นะกินได้ไหมล่ะมันกินไม่ได้ มันว่าอะไรล่ะ มันว่าถ้าหากว่า มันออกมาจากทวารเบาหรือว่าทวารหนัก สิ่งที่ไม่เป็นnajis seperti ulat cacing เช่นว่า โนนหรือว่าไส้เดือน นะ dan batu หรือว่าหินออกมาจาก ทวารหนัก หรือว่าออกมาจาก ทวารเบา dan kayu หรือว่าไม้ ออกมาจากทวารหนักหรือว่าทวารเบา dan mani และอสุจิ นะนี่ออกมาจาก ทวารเบาหรือว่าออกมาจาก อวัยวะเพศ Dan lainnya และอื่นจากนั้น Maka tiada wajib istinja daripadanya ดังนั้นไม่วาญิบ จะต้องทำความสะอาดจากสิ่งที่ไม่เป็นนาญิถึงว่าออกจากทั้งสองนั้นกัน ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นนาญิก็หา ไม่ต้องล้างมันอะไรฮะ ออกลูกนอน ออกสะเดือน อย่าปนคีแล้วแต่ว่า นะปนคีแสดงว่าออกคีมากัน ปนกันนาจีนี่ออกแต่มันนี่ออกลูกนอนนี่ นะวาญิบต้องล้างเลยมานะ แต่ว่าเรื่องบาตายนะมันยังบาตายนะ นะบาตายที่นั่น วิธีการโดยทำปลือถ้าหากว่าเราจิมายัง เป็นลูกนอนนี่ส่วนมากแต่ว่าตัวเมื่อริบ นะเป็นลูกนอนเนี่ย ก็ต้องล้างก่อนแล้วเนาะแปะล้างแปะแล้วนำมันยังก็เป็นมันยังทันทีก็ท่านเลยฮะไม่ใช่มันออกเลนมาเพื่อกัดลูกแพรทีละ นะท่านแล้วเรามายังไม่รู้ นะ
โอ้ไม่มั้งเลยยังคนไปหลงนอนจอยนี่
ไม่รู้กัน
ยังยัง
ยังเลยเหรอ เออมันร้องก็แจกยากินกันตายหมดแล้วนอน
เด็กเช้าเราได้ยินนะว่าเด็ก เช้าไปนั่นเสียยามาให้ดีมันว่าต้องใช้พยาธิ
อ๋อ
ประหยัดเดือน
เออ เสียเวนด้ามาที่วะ
มันว่าไม่วาญิบต้องอิสตินญาจากสิ่งที่ไม่เป็นนาญีนะ ไม่วาญิบเลยแต่ถ้าพี่สุนัตอยู่แต่ว่าสุนัตเลยฮะ มันนั้นสุนัตที่ว่าเราล้างก็ได้บุญเลยฮะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ล้างไม่บาปนะ ถ้าวาญิบนั้นเราไม่ล้างก็บาปนะ ถ้าว่าออกสิ่งที่ว่าสะอาดสิ่งที่ไม่ใช่เป็นนาญี ไม่วาญิบต้องล้างสุนัตต้องให้ล้าง นะ ได้ละที่ว่าสุนัตให้ล้าง supaya keluar daripada khilaf ulama yang mewajibkan dia kena istinja. เพื่อว่าจีให้ออกจากkhilaf ulama ที่ว่าวาญิบต้องล้าง บางอุลามะว่าถ้าออกมาจากสองทางนั้นทำใจสิ่งที่นาญีและสิ่งที่ไม่นาญี ต้องล้าง บางอุลามะว่า บางอุลามะว่าไม่วาญิบต้องล้างก็ไม่วาญิบก็สุนัตแล้วกัน นะ Dengan air yang suci ด้วยน้ำที่สะอาด lagi menyucikan อีกแล้วทำความสะอาดสิ่งอื่นได้ ล้างกับน้ำที่สะอาดและทำความสะอาดสิ่งอื่นได้ Iaitu air yang suci lagi menyucikan น้ำที่สะอาดและทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นั้น air mutlak ก็เรียกว่าน้ำมุตลัก น้ำมุตละ yang lagi akan dinyatakan dia ซึ่งต่อไปจะอธิบายให้ฟังน้ำมุตละ นะนี่ก็บอกข่าวๆก่อน ล่วงหน้าไปก่อนก็ได้น้ำมุตละที่ว่านั้นคือน้ำที่ปล่อยจากข้อแม่ไม่มีข้อแม่ใดๆ ถ้ามีข้อแม่ ไหนล่ะมีชื่อที่จำกัด เลยน้ำนั้นไม่เป็นน้ำมุตละ ยกตัวอย่างน้ำเปล่า เราจะกินน้ำเปล่านั้นต้องใช้คำว่าเปล่ากับกัน ถ้าว่าขอน้ำสักจอกดอกไม่ได้กินน้ำเปล่า เลยคำว่าน้ำเปล่าเขาเรียกเขาไม่เรียกน้ำมุตละ เพราะว่ามันมีชื่อที่จำกัด น้ำส้มเราจะกินน้ำส้มเราขอน้ำดอกมันไม่ให้หรอกน้ำส้ม
อืม
ต้องใช้คำว่าส้มกับกันน้ำส้มมันน้ำนั้นเจ้าทำความสะอาดไม่ได้สะอาดในตัวของมันดอก น้ำเปล่าน้ำส้มน้ำอ้อยมันสะอาดในตัวของมัน แต่จีเอาไปล้างขี้ล้างเยี่ยวเอาน้ำมันยังไม่ได้
ทำความสะอาดเพื่อนไม่ได้
นั่นแหละ ทำความสะอาดเปื้อนไม่ได้ สะอาดในตัวของมันกินได้
หัวเรอยกันแล้วเรียกต้องเนี่ยหลังเลย
นะ Yang lagi akan dinyatakan dia ซึ่งต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องน้ำมุตละไหมนะ สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ถ้าเราไม่รู้จักน้ำมุตละนั้น ไม่ใช่ถ้าแต่เอาน้ำมันยังเลย ล้างปลาล้างเนื้อล้าง ผักล้างสิ่งที่ถูกnajisนะถ้าเราไม่รู้จักน้ำมุตละ ลำบากเหมือนกันเลย บางทีก็เรา ไปล้างกับน้ำอื่นจากน้ำมุตละเลยก็ใช้ไม่ได้ เห็นว่าเขาพาเปล่ามาสู้เปล่าว่าเป็น สู้น้ำเปล่าแบบเป็นทั้ง เอามาล้างปลาเนาะ เอาไม่เกลี้ยงนะ pada hukum นะไม่เกลี้ยงแต่เราแล่เลือดออกมากันเลยเลือดนั้น
อืม
เลือดไม่เกลี้ยงเลยมันออกหมดเราว่าได้แล้ว pada hukum ไม่เกลี้ยง เพราะว่าที่น้ำนั้นไม่ใช่น้ำตลอดที่ Maka tatkala adalah perkataan musannif yang terdahulu itu kurang nyatanya. นะดังนั้นในลักษณะที่ยังและคำพูดของมุซันนะแต่ก่อนนั้น kurang nyatanya คือไม่ค่อยชัดเจน kurang nyatanya nyata perkataan musannif คำพูดมุซันนะไม่ค่อยชัดเจน Kurang nyatanya ia nyatakan dia เลยมุซันนะก็ได้อธิบาย การเดียวกัน perkataan เดียวนี้ Dengan katanya Musannif ได้อธิบายคำพูดของมุซันนะด้วยมุซันนะกล่าวว่า yakni wajib istinja daripada tiap-tiap sesuatu yang najis lagi basah yang keluar ia daripada salah suatu daripada dua jalan. หมายความว่าวาญิบจะต้องทำความสะอาด จากทุกๆสิ่งที่เป็นnajis ทุกๆสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรก Lagi basuh อีกแล้วสิ่งนั้นนั้นเปียก Yang keluar ia ซึ่งมันออกมาแล้วสิ่งนั้นนั้น daripada salah suatu daripada dua jalan จาก ทางหนึ่งทางใดจากสองทาง ไหนล่ะ iaitu salah satu daripada dua jalan ni kubul นะ kubul คืออวัยวะเพศ Sama ada zakat lelaki atau faraj perempuan kubul ที่ว่าอวัยวะเพศนั้น ไม่ว่าจะเป็นซะกาตของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นปืนของผู้ชายหรือว่าฟารัดของผู้หญิงหรือว่านะ ที่แม่เต้าทองของผู้หญิง แปลกูบอยเนาะ แปลเต้าทองฮะแลดีเนี่ยมันกับเต้าใหม่ <laughs> Atau dubur lelaki นะหรือว่า เป็นทวารหนักของผู้ชายatau perempuan หรือว่าทวารหนักของผู้หญิง ในเมื่อมันออก มาจากทางหนึ่งจากทางใดจากสองทาง จะเป็นกุโบลไม่ว่าจะเป็น อวัยวะเพศชายหรือหญิงหรือว่าเป็นทวารหนักของผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่ว่า Sama ada kecil atau besar นะไม่ว่าจะ เล็กหรือว่าใหญ่ นะเด็กเอียดออก นะออกสิ่งใดจากสองทางซึ่งเป็นนัจี ต้องล้าง Atau besar หรือว่าคนใหญ่ ออกสิ่งใดจากสองทาง วาญิบต้องล้าง Dan jika nak dengan sesuatu yang keluar itu และ จุดประสงค์ด้วยก็ว่าสิ่งที่ออกนั้น Suatu yang lain daripada mani คือเป็นสิ่งอื่นจากอสุจิว่า นะถ้าอสุจินะไม่เป็นnajis นะ Kerana mani itu suci ya เพราะว่าอสุจินั้นเกลี้ยงมันว่า Dan wajib istinja itu dengan air mutlak. Suci mani อสุจิเด็กนี้เกลี้ยง สาเหตุนั้นแหละ ที่สัตว์ที่ไม่เป็นnajisนั้น บางสิ่งบางอย่างเขาห้ามไม่ให้เรากินสัตว์นั้นนะ แต่มันไม่ใช่เป็นสัตว์najis นะเลยเรากินมันไม่ได้แต่ใครกินได้เพราะใครมาจากอสุจิ แม่มันกินไม่ได้แต่ใครกินได้ ใครได้ที่กินได้เพราะมาจากอสุจิด้วยอสุจิเด็กเดียวนี้ฮุกุมว่าเกลียงยกเว้น นะ มาจากหมากับหมู
อืม เคยแล่นกินได้หรือบ่นะกันเนาะ
กินได้
อ๋อ
ไก่เต่ากินได้ ไก่คุยไก่ปอมัง
ไม่
ว้าว
ไปกันเก
ไข่
อ๋อเรื่องเพื่อน
ไม่ยากอะไรเรา กินได้ก็เรามากินนั่นแหละเคยแล่นเคยเตาก็
ไข่แรก ฮะ
เนาะ
ไม่แล้วเราแรงว่าเรากินไม่กินไม่เกี่ยวเรากินไม่กินนั่นแต่ว่าเราหุกมกว่าฮาลายไม่ฮาลาย
เออ เออนั่นแหละ อืมอืม
นะ เลยพวกนี้ ถือว่าไข่ฮาลายฟาดไข่หมดแดงล่ะ
อ่า เออ อืม
ไข่หมดแดงไข่มันจริงๆเอียดอะไรกลมเอียดเดียว ไม่พอใครไงแต่แม่ ของนั้นไม่ใช่ใครเลยแหละ ลูกมาเลยพวกใหญ่นั่น ใครมันจริงๆเอียดขาวอยู่เลยเดี๋ยวนี้ขาวอยู่มันก็เลยใครต่อใคร แตนใครเดี๋ยวนี้รังเอียดเอียดขาวคงย้อยหรือว่า นั่นเต็มรังนั้น อันนั้นไม่ใช่ใครเลยลูกมันนั่น กินไม่ได้เลย นะ
ของใหญ่กลมมันเลยเนาะ มันใหญ่ๆมากเลยของกลมมันเอาไม้มือไม้ตีนที่ยังกันล่ะ ก็มาเด้งกัน
นั่นแหละมันไม่เต็มกับแต่ตีนไอ้ลูกเนี่ย
อีกหลายพันเลยแหละนั่นนะเนาะ
นั่นแหละ
ของอีนั่นก็เสียเวลาเดี๋ยวกันลาเดี๋ยวมากิน้
อ๋อโอ ย
ได้มากได้
เอามาสักหลานใครก็ไม่ได้ไม่สักกัน
ได้ต้องมากเลย
ถ้าว่าคง ยาวๆเต็มรังนะเห็นนั่น
ต้องกองตั้งตามมวยว่ามา
ได้มาก
เรากินแล้วเราลำบาก
มากเร็วเลย
เออ
กิน
เออ
ขนาดนกกุล่าก็จะร้อยได้ทั้งหม้อแกง
เออ
เนี่ยว่าร้องได้หมกได้จอดกินข้าว
เราว่ากิน เดี๋ยวเรา
แล้วไอ้สิ่งที่ออกมาจากเดียวนี่มันว่า เป้าหมายโดยสิ่งที่ว่าออกนั้นคือสิ่งอื่นจากอสุจิ เพราะอสุจิเดียวเกลี้ยง นะไม่เป็นสิ่งสกปรกนะ คือปะดะหุกุมเนี่ยก็จะให้ดี ปะดะหุกุมในหลักศาสนาเด็กเดียวอสุจิไม่ถือว่าเป็นสิ่งสกปรก เป็นสิ่งเกลี้ยงแต่ว่าปะดะ อาดัดในคนส่วนมากเด็กเดียวนี้ นะอสุจินั้น เป็นสิ่งที่ว่า นะถือว่าสกปรกเหมือนกันเลยนะ
ไม่อ่านถูกนะ
ไม่หันทุกหรือว่า เดี๋ยวแต่เล่นมันไม่หันเล่นเลยเหมือนกันเลยน้ำลายนั่น
อืม
น้ำลายเนี่ยปะดะหุกุมนั่นเกลี้ยง
อืม
นะที่เอามาทุยเล่นนะมันถึง ย้ำเล่นนั่น
อืม
ถือว่า มันสกปรกแล้วปะดะอาดัดนี่
อืม
แต่ในหุกุมของอัลลอฮ์เนี่ยน้ำลายถ้าหากว่าน้ำลายเป็นnajisเลยคนเราคอแห้งตายหมด
ถุงกัน
ไม่ปากเด็กกลืนน้ำลายเลย น้ำลายกลืนได้เพราะไม่ถือว่าเป็นสิ่งสกปรกวาราชาโร นะแต่เราจีเดี๋ยวมาเล่นนี่ไม่ได้เลย นั่นแหละเรียกว่า ทุยตังไปถึงแต่สดกันถือว่าน้ำลายไม่ได้นั่น ถ้าพนันบาปเหมือนกัน
อืม
นะก็เรียกว่า มัน ทำเป็นสิ่งที่พ้องกัน
คนผิดประเภทแล้วเนาะ
นะ
<laughs> ก็ไม่ตามกับพนันเนาะ
มันพ้องกัน Dan wajib istinja itu dengan air mutlak และ wajib istinja ด้วยน้ำ mutlak. Maka apabila diistinja dengan air tak dapat tiada daripada dibasuhkan tempat keluar suatu itu มันว่า ดังนั้นหมายถึงว่าใดเขาทำความสะอาดด้วยน้ำ tak dapat tiada ไม่ได้ไหมมันไม่ได้ไหมนั่นคือ mesti จำเป็นละ ในเมื่อทำความสะอาดกับน้ำจำเป็นมันว่า daripada dibasuhkan tempat keluar suatu itu จำเป็นจากการล้างที่ออกสิ่งนั้นนะ ล้างที่ออก Hingga dizonkan suci tempatnya จนกระทั่งว่าซอน น้ำนะความนึกว่าเกลี้ยงเลยสถานที่ออก สถานที่ นะ สถานที่ออกของที่อะไรล่ะ ปากโบงมัน ล้างปากโบงจนกระทั่งว่าซอนจนกระทั่ง นะน้ำนะความนึกว่าเกลี้ยง Sekira-kira hilang bekas-bekas najis itu คิดว่ามันหายร่องรอยของnajis มันหาย Dan alamat hilang air najis และ alamat เครื่องหมายว่ามันหายตัวของnajis pada dubur ใน ทวารหนักนี่ เราคิดในทวารหนักเครื่องหมายว่าอิnajisมันหายนั่นคือ zahir kasaf tempatnya ปรากฏว่ามันสะอิดหรือว่ามันค่าย tempatnya ที่นั้นที่ออกnajisนั่นคือ เราล้างจนว่ามันซักค่าย pada laki-laki สำหรับคนชาย ล้างจนว่าซักค่าย ซาไม่ลื่นเนี่ยนั้น Dan zahir licinnya และปรากฏว่ามันลื่น pada perempuan ในผู้หญิงผู้หญิงก็สีจนลื่นผู้ชายสีจนค่าย นั่นแสดงว่าอาลามัตว่ามันหายเลยตัวของnajis เป็นเครื่องหมายว่ามันหายเลย ตัวของสิ่งสกปรก คนชายสีจนว่าสะอิดหรือว่าสีจนค่าย คนหญิงสีจนลื่น นะ Dan tiada sunat ia cium akan tangan และไม่สุนัตให้คนสีเด็กเดียวนี่จูบมือ ไม่ใช่ว่าล้างล้างล้างก็ยึดล้างจูบเลยก่อน ไม่สุนัตให้จูบ ใครจูบก็ไม่ว่าแล้วแต่ว่าไม่ได้บุญแล้วจูบนั้นนะ
อืม
นะ Kerana hendak ketahui akan hilang najis itu จูบเด็กเดียวต้องการที่จะให้รู้ว่าหายหรือไม่najis ถ้าหากว่าเหม็นอยู่เลยแสดงว่าnajis ไม่ให้ที่นะ Atau tiada หรือว่าไม่ได้ให้ที่ ไม่สุนัตให้จูบนะ Dan yang sekiranya ia mengendurkan duburnya supaya tiada meninggal najis pada lipat-lipatan duburnya.
นะ มันว่าที่ดีมันนั้น ia mengundurkan มัน นี่เขียนว่าหัน นะหัน duburnya ทวารหนักนะ Supaya tiada meninggal najis pada lipat-lipatan dubur เพื่อว่าจะไม่หลงเหลือnajis ในที่พับของ ทวารหนัก นะบางหนังสือบอกว่า ให้เราเบ่ง จนว่าทวารหนักบานนั่น เราทวารหนักบานก็สี ก็ฮุบลบว่าฮุบลบก็แสดงว่ามันได้เลยสีตอนนั้นเลยสีจนแบบซักไข่ ไม่ซาลืนเนี่ย นะ นั่นก็ ถ้าเราไม่เบ่งเรื่องว่าเรานั่นป้อนนักวันนักจะไม่บ้านนะ ถึงที่ตัดขี้ก็เรียกว่าตรงนั้นนั่นคือถือว่าเป็น อวัยวะภายนอกเลยก่อน เพราะอะไรล่ะเพราะว่าเวลาเบ่งขี้เดี๋ยวมันออกแดงมาเพราะว่าขี้สุดมันออกแดงเมื่อกี้เราเห็นงัวขี้ใช่ไหมเนาะเพราะว่าขี้มันหมดเลยมันแดงถือว่ามันซอฮีดอยู่เลยเป็นอวัยวะภายนอก จะต้องล้างถึงถ้าไม่เบ่งเดี๋ยวมันหุบเรียดก็อยู่ล้างตรงนี้แต่ที่ปากตัดขี้ไม่ได้ล้าง ถ้าไม่เบ่ง ต้องเบ่งจนว่ามันบานเลยก็เราล้างปากตัดขี้นั่นแหละ นะ Atau disapukan tanpa keluar najis itu tiga kali นั่นเด็กเดียวว่าเราล้างกับน้ำ นะ Atau disapukan tanpa keluar najis itu tiga kali, sapu dengan tiga biji batu. Wallahu alam. Ini cara dengan เช็ดลาว ถ้าใครไม่ล้างก็ได้กันเช็ดแต่ว่าให้ถูกจรัสมันทำให้ถูกจรัสไม่ซอไม่เกรียม นะ แต่บ้านเราก็ไม่ค่อยนิยมแต่ไหนเช็ดให้เรา
เดี๋ยวไปว่านเลยน้ำเนี่ย
นะ
แต่ว่านจริงนะ
Wallahu alam.